คันใหญ่ไหม
ว้าวใหญ่มาก
ใหญ่มาก นี่นี่ให้เทียบเทียบดูกับ เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อย เล็กไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
<laughs>
เพราะความยาวตั้งแต่หัวถึงท้ายคันเนี้ย
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเซนติเมตรเจ้าค่ะ
โอ้ ใหญ่
ใหญ่สะใจนี่ไซส์จัมโบ้สุดๆนี่ก็คือคอนเซปต์ของมันนี่ให้ดูนี่เลยนะ
<laughs> ก็มาเป็นแพ็คคู่นะ เป็นงานดี
มันเป็นรถ DIY ก็สามารถถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วนเลยขึ้นมา
ไอวาย เอ้ยน่าเล่น
นี่แล้วก็
อุ้ยฐานมัน
สมมุติว่าเราถอดน็อตตัวนี้ออกมานี่เราก็สามารถที่จะถอดพ่วงได้ด้วย
เอ้ย
อ่าแล้วตัวหัวหัวรถเนี่ยมันสามารถมีเสียงด้วยว่า
ก็เข็นตามแรงเฉื่อยได้อะนะ
แรงเฉื่อยได้แล้วก็มีเสียงไฟ สี่จุดนะจ๊ะ
ว้า ว
ตัวรถเนี่ยสามารถประกอบกับเลโก้ได้ทั้งหมดเลยอืม
ฐาน ฐานมันเป็นจุดๆเนาะ ฐานเลโก้ได้เลยอะ
ใช่ ใช่แล้วก็ตัวนี้นี่
รถแมคโครก็ย้ายออกมาได้แมคโครทำอะไรได้บ้าง
ใช่เลโก้สามารถที่จะงอได้ทุกชิ้นส่วนหมุนไปหมุนมาได้ แล้วก็ถอดน็อตได้
อ๋อ
เพราะมันก็เป็นรถ DIY เหมือนกันนี่
โหยเด็ก love เลย นี่นี่นี่
ใช
ตัว่นี้ไม่มีให้นะ
ใส่กับเลโก้ด้วย นี่จะบอกว่า
ก็สไลด์รถลงมาได้เลยเนาะ
ตัวนี้สามารถเปิดปิดลงมาได้นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่โอ้โหสะใจ
อืม มาเป็นคู่เลยนะ